สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ อยู่ที่ ศรีสะเกษครับ บรรยากาศกำลังงามครับ ดีดี
มันอยากออกมารับเด้น่ะ
โอ้ดีดีมันขึ้นใหญ่เร็วแต่ว่า
มันห่องเลยว่าไง
ดีดี อ้วนตุปุเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เสียงกาเหว่ากำลังฮ้อง โดโดโด มาแล้ว โด นอนในรถก็สิอิ่มอยู่ละมั้งหลายชั่วโมงอยู่เดะเนาะ
อู้จิมาหลายหยัง พ่อ4 ชั่วโมงพ่อมาฮอดเลย
บ่สี่ดอกประมาณ ตอนนั้นจักชั่วโมงเฮ้ยโด
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงรวมกินขนมหนาเซเว่นรวมทุกอย่าง เพราะว่าออกจาก
ออกจากงาน
ออกจากงานตี 2กว่าแหมเฮามาฮอด7 โมงตรงแหม มันเกือบ5 ชั่วโมง
เตรียมตัวพักผ่อนมื้อแลงพ้อกันอยู่ บ้านขวาว
โทษมาที่คลองไปสมุทรเก็บมาสมุทร
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เสื้อผ้าเอาลงเด้อ ทางสาว่าเราเพิ่นเจ้า
เออ
เออเก็บอยู่ประมาณ
เด็กหญิงวันลี ไส้ขาด
ฉันเอากบใส่เธอ
บรรยากาศยามมื้อเช้าหมอกหลายครับ เปียกเบิดเลย
ไข่
เอา ได้เสื้ออันฟาร์มไก่ไม่ได้ใส่
นี่ไง 2531
ได้เสื้อฟาร์มไก่ไม่ได้ใส่
ก็ซื้อมา
อภิชาติฟาร์ม
ให้บอกว่าใส่เปิดได้เอาของขึ้นนะ เอาของลง
เชิญเลยจ้า
บอก บอกว่าประวัติเป็นป่าเนี่ย หัวอยู่บนพื้นสอดแจ้ง หัวมาสั่นหัว
ไปเฮ็ดอิหยังให้เลาหัว
จังหวะ หัวจนพอล้นเปิดประตูเขามาสองรอบสามรอบ หัวยังสิหัวปวดหัวโตรถค่ะ หัวคักหัวแน่หัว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 เลย หัวจนพอล้นเปิดประตูเขามา
ฉีดไม่ได้ อ๋อ เลือดน้อยๆเยอะ
มื้อ แลงอยู่ร้อยเอ็ดครับ มื้ออื่นมาศรีสะเกษอีกมื้อหนึ่งครับ อุทุมพรพิสัย ตำบลโคกจานครับ หมอกนี่แห้งแน่เนาะเปียกเบิดเลยนี่เนาะ
เบิ่งติขนาดแดดออกยังหนาอยู่แม่นบ่
อยู่ในแนมเบิ่งในนานั่นเปียกเบิดเลย
หมอกแห้งหมอกหนา
ช่วงนี้เป็น บ่มีลมมีแต่หมอก
ผมก็เป็นเนี่ย
มันผมหลายนะผมยังสิลนคักแท้ หัวเยอะ
เบิดแล้วบ่ ของเก็บเบิดแล้วบ่
เป็นตาเหียทุกอย่าง
แก้วน้ำผู้ใดน่ะ
ก็ลูกอุ๋งอิ๋งไหม
อันนี้ก็แก้วน้ำ เอาคือยังไงแก้ว ผู้เดียวสองแก้วเลยบ่
ก็เห็นกินแต่เทียยังว่าเบา
ล้างรถเบิดแล้วบ่
ฮะ
ล้างรถมีหยังบ่
บ่รู้
เสื้อผ้า
มัน
โปรดอย่าถาม ดีนะนี่กินวิตามินแล้วก็นอนเลย
หูเมื่อขึ้นแองจี้ตกใจ
ฮอดเนาะ
ฮอดไสแล้วแองจี้วะ
ฮอดบ้านแองจี้แหละ โอ้ยหนีจังเลย
มันคือหลายแต่ว่า เกือบมันแรง
พระเอกร้อยศพเนาะแม่งจำจน หน้านี่เลยตาย
ล้านศพ
ล้านศพไปเลย ก็วันมีหมาด้วย
เนาะ นั่น
เสื้อที่ตกค้างเหลือหลายบ่
เหลือหลายอยู่เดะ เพราะว่ารอบัตร
อ๋อ มันมาบ่พร้อม มันมีบัตร
บัตรมามื้ออื่น เพราะชิตาสิเอามามื้ออื่น
มันมีส่วนที่ตกค้างเนาะ
แม่น เพราะมันบัตรตอนนี้คือหมดเลยเดะ รอบัตร เพราะชิตาสิเอามามื้ออื่น มื้ออื่นก็สิทยอยส่ง น่าจะหมด ส่งหมดมื้ออื่นนี่ล่ะ คือถ้าบัตรมาฮอดก็
ก็สิ
รายชื่อที่จดไว้ตอนนี้ก็ไล่หมดเลยนะ
ตามเก็บไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเบิด
ส่วนผู้ใดที่บ่ทันได้ก็ทักมาเรื่อยๆก็ได้
ผู้ใดบ่มั่นใจว่ามันได้อันนี้บ่ก็ทักมาใหม่
เดี๋ยวสิเช็กให้
ส่งที่อยู่มาใหม่ สิได้เช็กเบิ่งว่าได้ส่งไปหรือยัง
ทักมา
หรือว่าถ้าบ่ทันได้ส่งก็สิส่งให้
แม่น
สิบ่ให้มีตกค้างครับ
แม่น
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ บางท่านที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากติดตามนำครับ เตรียมตัวพักผ่อนมื้อแลงพ้อกันอยู่ฝั่งเสลภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ด พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ